บัดนี้วันที่สิบห้ากรกฎาคมสองห้าหกแปดครั้งที่เจ็ดสิบหกข้าพเจ้าวิจรารณตัวพิบุญเขาถวายเสียงโซติยาพระสูตรพระปฏิสและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธาธาม,มื่อบุจาสังฆบุจาอริยะตาบุชาแต่กูบาจันทั้งหลายขอติดของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติพึงได้มีอาหารที่จดจ่อในอขลับวิญญาในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่หนึ่งบทกาพัลดาไตาอรหังสัมมาสมัมพุโตภวพุทธามภวันตังภวาเทมีสว่างขับโตภะกตาธรรมโธธรรมังนัมสามีสุปัจจันโนภโตสังกัตสังโฆสังฆังนำมามีบทที่สองบทบูชาพระภัยวีพิณาอรหังสัมมาสมัมพุโทโธจุเรียงปณิณิพุโทโธคุเขตตนามนมโนธานิปรมีจติจ,จติยาวจิวะอรหังพุทธังสังฆัง สาวานังคัโตูเชมิจาแตตอนนียังทำมังจราหมีสตทนาบทที่สามบทสดจุมเทวราตามัตาเจัากวาดจอาจาตเทวตาจัมมัโมลิกาจัตตุโสดมหกังตเคกามจารุเปกตจวิเขมิมานติเปรแะเกจคามิจารุวะคัน์ข้าวุ่เขตเตตกุมาจายันโตเทว่าวิจักขัตนาติรันตันติยังมมทิตาตระเมีุตมตะวนกโรยมัตตันตามตวนกโรยมัตตันตามตวนกโรยะมัตลา บทสวดที่สี่บทสวดบูพาคะนามะนโมตะหาโตสัมมาสัมพุฒนโมตตะสัพพะโตสัมมาสัพพนโมตตะสัพพะโตสัมมาสัพพนโมตตะสัพพะโตสัมมาสัพพนโมตตะที่ห้าบทจสารังคมสัจังสารังกัจมีธรรมังสารังกัจฉังกัจังสารังกัจพนจุติมุติพุทังสารังกัจพิจติมุติธรรมังสารังกัจพิจุติมุติธรรมขังสารังกัจพิจติมุติบที่หกบทที่หกบทสวดจัตเจียพฐานัติเมสารังอัังพุตโตเมสารังว่าเอเตนะสัจวัจเี จะทำตามสิเมตาลังอันยังทำโมเมตาลังวะอิเตนะสัจจะวะเจนะสวดที่นาเมินสุตตัปปะรันนาที่เมตาลังอันยังสังโฆเมตาลังวะอิเตนะสัจจะวะเจนะสวดที่เมเห็สุตตัปปะรันบทที่เจ็ดบทสวดติสารณะมะนามะคาถาพุทธังนะเมรัตนะภูตะราศีลาจิตตังทำเมนะเมรัตนะภูตะวิสุตตะสารังสัรเคเมรัตนะภูตะตีราจิตจิงเอตังนะเมติตะรันมาตนายวะหังสัมมาตโมรัตปะลึกวิเศษะภูตังอันเยียยุตะ กุณาโจคณาวสัมประวัติทางอังสูมิตาดัณบิติตาถิวายาถาติมพันธิเอกังวินาตาทิตะเลสามะสัมภเวนะโลเกกทาจุจ,ะจ,ะจะัเจจีเลจะประตุภูตังคำพีละยานาวิสัยยาอัาติทัตตพลันทางวิญญูหิปัจิตาได้เนหิวิยัญญะลูปังโลกัหิอีกิจิจากบุญจุปัลพณียังสันเกสันจิสุจิวิจิตังกุณายะ กายายายนามหิเยวัชนะตายะสุวิสุตมปิสมุตสปนามสิสุทัปปสาาธนาบุญญาธิกานะมาสมุตสตามาบุญญาภูมังทุขขาประมุแต่นะสุขะสารนางขานังปูชาละหิสุปรละมังอภิปูเชเนยังนิพานาจิยายุปนิสะลันทางสามากิเลสมาละโสธนาสิทิยาจะสารุหิอัตถะ กุสะเลหุปะเสวานียังปาลิหิตาปีสารานังขามานียะเมวะตัสมาหิตังติสารานังสามานังขับตามหะลานติงที่วังสันนามเนสุนมัสสัมนาปูเชมาจาปิสัตตังสุปสันนะจิตตาสัทธานุปาริจาริยาสถารตาจะบุญเขนาตัตถะ สุกะเตนะสุผีภาวะมุเตเชนะตัสสะจะาสัทปิสุวันติขนติขนตุโยเจทะธรรมวินยมผีปะมานภูโตโลกุตลาพิสมโยนิยโตสุโมจางตัสโศปะนิสัยยะจะยายะมายามปีหนตุวัตถุตะเยปะลิวิจิโตสุปสาธกาโล บทที่8นามาการลักสิตที่คาถาโยจคุมาโมหะปราปัสสกันถาว่ามมคุลโตสุกโตวิมโมโนปัสสะปัสสาวะวิจมุเจยันโตปาเปติเขมังเจวัตังวิเนยย่งพุทธังวรันตังสุตานามามิโรกัสนากัาะวินายกันาะตันเตชะปานติเฉยสิที่โขนโตสัพพันตาราจะวินันถ้าเป็นสุทามุทิเจโยวิจตตาสะสะสะทุทัตเตติโรกัสวิตุตุมาขังนิยานิกังธรรมาวาลังทาลิจตาวโรสันติกะโรจจิโนธรรมังวรันตังสีสานามามิ โมหขปะลาธตรมตตาธังะเตสะตาเตเติโทตุสัพันตาาจวิาณตะเป็นตุสัพตมเตนะตกตานโยโคโลจัสปะพุเอตเจตโตเสยังเกมีโกจักรตวาคตจตมังวิจังโโดติตังังวันตังจิตตานามบิพุทธานุพุทางสมฤทธิจิตติงเตชะตาเตเชติโุสพันตาราจวิญญาณตะเป็นตุ บทที่เกาบทสวดนโมกัละอาทกาานโมอาตสมามะเหตสนโมแตอมาตมะสวาคาเตรเตนโมนะสกัตสปิวิตติจิตนโมตมมาตานาตตาตนยสาุกาโมกะติตาตตวัตติ่ยตเตโมกาาเลินกัตุตวานโมกาลานนภาวตวติงตนโมกลาเติเจชนะวิจิมะเฮเตชวา บทสวดที่สิบบทสวดมหาสมัยสุดในว่ามีสตังอีกการสำเรเพราะว่าตะคือวิหารปิกติวตุนมหาวันมาตาพิคุรันเทรันติปัจมิกเลพิคุสเตกตเปิวนาหันเตยสเตยโกลกธาตุเทวตาเยคุณเยกันติตาวุตุพัฒนาตญาพิสุขคันจาตาโขจตุนังสุตาวตระยานนาอิตรหูอายังขวภะกะลาตัง สเกสวิหารตกติวถึงมหาวันในมัตตาพิคุลติลักพิปัจจพิคุติจตพิหานตทัตตะโรกทาตุตวต้เยคเยทัตตปีจาหุติป่อาทัตตะเนียพิุลังกจะยามนูนามยามปีนเพะวันตานูสัปตังก็จะมิตัตังมิตรว่าเโตสันทิปนเคตาปัสยนอตะกัตะเวตาเตยยถาตินมาพาลาปุริโสสัมิเชวาพาหังสับเตเปเตยที่วังพาหังสัมิเชยเอวามีวัสุทาวาสิทวเทเวสอันตาลิโตวัโตประตูห้างสุ อาตโคตตาเทวตาปนโตสันติอภิตวาเอกมันตังอังคังสุเอกมันตังตีกาโขเอกาเทวตาปนโตสันติมารคาถาอาปาติมหาสมยโยปวัตหนิงเทวกายาขมาคตาคตมาอีมางธรรมตะยังทั้งใจยะอัปปะรติกะคัมติอัตโคอัปปะรติวตาพนโตสันอิมังคาถาพาติอาคาพิคาวุตมาคันสุจิตตังอัจโนอุตุกะมะกัสุตาวิเทาเอตานิเอตวะกิติอนีละคันติปฏิตาติอัตโคอัปปะรติวตาพนโตสันอิมารคาถาพาติเจตวา กีดังเจตวาปักกีดังจะกีดังโอมาหัดจามณีชาเตจันติสุทาวิวาลาจักขุมตาตุทันตาตูตูนาคาเตทะหัววราเตวตาปนโตสันติมังคาตาภาติเยเกจิติอุตังสารนังกาตานาเตคาบิสติเตปริยาภูมิปะหายามุลสังเทหังเทวะกายาปนิปูเรสติเตทะหัวว่าพิ่ขัววันเตเตเยกุเยนะพีขกเวทศเสตโลโกตาปุเทวตาสันติปติตาปุปตุ ปาคตังทันียพิคูสังคัญญาเยปิเตพิกเวอเหตุสรงมัทธานางอาหารโตสมมาสาพุตตเตสามปิวตานงเตมายีวัตวตาสติปฏิจาเหตุสงเสยยาถาีไมหางเอใจเยปิเตพิกเวอภิสัตเอนักวันมัทานางอาหารโตสามมาสัมพุตาเตสามปิวตานางเอตมายีวัตวตาสัติปติจาพระิสตติเสยยาติมหายเอใจเอาจิสิบพิกาเวเทวกายนาไมมิจิตายิสัมิพิกเวเทวายนานามิเตศิสัมมิพิกเวเทวากายนา นามิตังสุนาถาสาทุกการนัมัติกโกชมาติจามิติเอวันพันเตติโคเตพิขุบอนโตปจ,จันโสคือ,อ,อก็สเกเะโรจักรีโอกรรมนุษย์กัดสามิยัตถาคุมารตาทัทสิตาสิติกาตาิคบาลัาปิจิตตาสา,ามายิตาสิสีหาละวัส,สีนาโอมาหังสาพิโนโอทาตามานาสาวตุตวิปสัสสนามาวินาพินโยปัญจสตรเตตตะวานเนกะเปตเกเว ตายโยอมันตยิสัาสาวเคสานเทวการปกันตาเตวิาณะพิกาวุเตอาว่ปะกามุสุตตพุทธาตสนังสตสนังเตยตามปัจมุบันอย่านามุสันนัสตนาเตวเกจตระมาถูกกาสละอันร่างละเตยสตังเอกสัทฐานสาวเคสารนเตวเทวปะกันตาเตวิญาณะพิกาวุ เยวหังกิตยีตามิคิไรอนุภุรโสตตาตถาะยกขาคุมมากะปิเทเวนอิทธิมันโตชุยมันโตวันมันโตยะสัตจิโนโมธรรมนังปิกัมมุภิคุนังสมบติงวะนังชาตสหัสาเกเมวตายะขานานาปยุอิทธิมันโตชุยมันโตวันมันโตยะสัตจิโนโมธรรมนังปิกัมมุภิคุนังสมบติงวะนังสาตาคิลาปิสหัสสายะขานานาโตโยมันโตชุยมันโตวันมันโตยะสัตจิโนโมธรรมนังปิกัมมุภิคุนังสมบติงวะนัง อิเจเตโสสัสาหาจายาสานานัตตโยเยมันโตจิโนตงวันวันโตยาสัตติโนโมธมานังวิกามุงพิคุณังสมันติวานังสาตามิตาตรัสสาตานานาเปนิโยเยมันโตจิโนตงวันวันโตยาสัตติโนโมธมานังวิกามุงพิคุณังสมันติวานังกุมิโรนาสภีโจโตเวปุตตานิเวตะยิงกินโยนางสาตาสหัสสัง อยากขานางไปยยรูปัสติคุมีเวลาทักีโต๊ะโตปัสสัมปิณติวะนังตูรีมันจะทีต่างราชาท่าตะระโถปัสสตินะปัตสัปิณติมหาจารยะตตติโตกุตติจต่างพะคโรเจมนามาภรรยามันโตที่มันโตวันนั้นโตยัตทิโนโมทนามอภิการมมึงพิคุณนางสมปิริวะนังทักตินันจะทีต่งราทาวิรูตัตัปปสันเนยุมพิดาปัสสมหาราชาตาติทโตผุตติ สัตว์แบบว่าโรมจำนั้นว่านาเป็นมันโตขึต้นเป็นตัววันมันโตยักษสัตว์ที่นมโมธรรมานังมีการมูพี่กุนัง็นตัว,วิปุณณะปัจจิต่ะ ที่สัสส่งราชวิรูปประสปัสสตินาคณาปิติมหาราชายาติโสภุตติตัตถะโพอิสนามะนะมะภะไรคีอมันโตที่มันโตวันมันโตยาตติโมทะมนังอภิกรรมโมที่คุณังสมณติวนังอุตตรที่สั่งราชกุบิโรตปัสสตินาคณาปิติมหาราชายาติโสภุตติตัตถะโพอิสนามะนะมะภะไรคีอมันโตที่มันโตวันมันโตยาตติโมทะมนังอภิกรรมโมที่คุณังสมณติวนังกู ป <S <S ุริมัติตังตาตุพทธามีวิรตทะกูปัจเจเนวิรกูเวเปตังสิสังแตตโรเทมาราจาระมันตะโลทิสาบาละมนอาหังสุวรในกับปิทวัตเปตังมัญญาวิโนทาสาคูวัจจานิสาตาสามายาคุเวนุเอิญววิรูจะวิรตสารจันนมากาพเทโสจันมิินุมาทุนิมาทุจัปปนาทโอมะโยจักเทวัตุโตจะมาตวิงจิตะเทโนควะคคนนารูาชามตะโพ อาคูปัญเจเต,เติโขเทวติงคุลสีอวัโสติเตจังเกจราจนรันโงกบพโสดสหาราชคุปีโ,โตมตมะนาพิกามโมพิขุนางสมัมปิงวิวนางอาถาคูนาลสานาคาเวสา,สา,าราสหัตปกากามนัตตะลาอาคูปา,คา,า,ายาคตาญาติปิยมุตตะตะตาจะอาคู นาคายาสติโนเอราวันโนมหาหนาโคโสปคัสมมนติวานังเยราคาตระเชิหาสาราติที่ปาิปาปักสีวิสุชจักคูเวสาัยยาสาเตนาวามัชาปตาจิตตาสุปนาอิติเตแสนามังพยายันตาทานาคาาชานามาสิจูนตโตเขวามากาสีพุทธโธสันหายวจะเพระว่ายันตานาคาสุปนามลกังมากังสุพุทธทางจิตตัง วจิราธาเถนะสัม,มุทาสุราสิตาพาตโรวาสาวัตส,สิเตคิมันโตยัตสิกโนกาลปกรัรดาวิระมาอตุราทานาเวกัสเวปจิตเตสุจ,จิติตจามนาลาโตนมัมจิตปหาจตันจัปุรตนังสัดเทเวโรจามานาคาสันเนยจวาวะพิเศษนางราผู้พูดทัตตาหมู่ปากขมู่สมโยธานิพพันเตผู้กุณนางสมันติงว่านาง อภิจัตเทวาปฏิวั you, จจตาเวตขะขามุงวัลุนาวัลุนาเทวาสโมจยาศาสทหาเมตตากรรมกายกาคุเทวยาสัตยโนธาเสเตตากายะสัพเทนานาโปโยชิมันโตชิเตมันโตวันมันโตยาส,สัตยโมธรรมนางมิกามุงพิคุณนางสมติงว่านางเวทูจัตเทวาหาลิกาสมะเจตเวยามาจันทัสุปนิสาเทวาจันนามาบุระภุรกิตราสุยาภ สุริยสุปนิสาเทวาสุยามาปุระกิจานักันตานิปุระกิจาอาภูมันทาวาหานัคะวัตสุนังวาจโรเศโสปะสักูบาคาปุริลกูทเสเตราชกายาสเพนานาตัวอันตหนึ่งจุติมันโตวันวันโตยาสัตยิโมโมธรรมานังวิกามุกิคุณังสมเด็จวานัง อาถาคูสหะปูเทาวาชาลามาคิดศิขาดวิวาอธิกาจเจโรชาจาวะปูพัสิภัติโนวะรุณาสหะธรรมาจารุตาอนิจการสุตเยียรุจจาอาคูอาคูวาตาวะเนชินโนทัศเสตธาชากายาสเปยนานาปินโนอิจิมันโตจิติมันโตวันมันโตยาสัตติโนโมธามนางวิกามุสุนังสมณีว่านางสมานามหาสมานามนุสสามโนสุตตมาคีปทุติกาอาคูอาคูมโนสุสิอาถาคูอริโยเทวาใจ ยาโลหิตวาสิโนปรรคามาปรรคาอาคูเทวายาสัตติโนทัศน์เสตชะทากายาสเพนานัปปุญโยที่มันโตชื่อมันโตวันมันโตยาสัตติโมกันมนาอภิการมุภิคุนังสมันติว่านางสุการุมหาลุนาคูเวฆานัสสาสหะโอทาตากเคยหาปโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสมารถตาหาลัคตาเมตกายาสัตติโนทันยาคาปชนโนโยทิสาวิวัตสติทัศเสตชะทากายาสเพนานัป ตะวันน uh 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 ja. uh uh ี้โน um> uh ูท uh uh ี่มันโตชุดทมันโตอันวันโตย่าสัตย์ทนโมธามานางพิการมุพิคุณนางสมติงว่านางเกม่ยาทุยยามาการตะการยาสัตย์ทนุกรรมพี่พะกาละมาเสโหโจตินามาสวันค์นิมาติอาคูอาถาคูนามาปัณณิมิตาทัตเสจเจตากายาสเพนานาเวันนี้โนูที่มันโตชุดทมันโตอันวันโตย่าสัตย์ทนโมธามานางพิการมุพิคุณนางสมติงวานางผานเสตติวันนี้ปากกายาสเพนานาโวันนี้วนานามันวายเยนะอาการทุญเยชันเพ เยจันเขท่าที่สาตหาปวุทธจาติกีรังโอคตินะนามะนาสวางท่าเขโมคตาลังนาถังจันถังวะอติตาติตังสุภมาปะรัโตจากบุตรโตชุติมโตสหัสสันนุกวาโลติโสจากโสปะกัสสะมันติวานางสหัสพะมโลกุนะมหาพรมาที่ททัตติอุปปันโนชุติมันโตพิจมกายโยยัตสัตสิโตทัตเสติจลาอาคูปันเจกัตวัตติโน เตสัจมัจโตอาคาหะหาริโตปริวาริโตเตสเพอพิันเตสินเตเเวอพัมมะเกมาลสินนาปิกามีปัสกานหาตามัติยังเอถากันหาบัพพันธะตาลาเกนะพันธามาตุโมสัมมันตาปริวาเลถามาโมลมุจจริถาโกจริงนาอิติตาถามหาเสโนกันหาเสนาเปสายิงปรินาตตาลมาจจะสรังกตวะเพระวังยาถาปาวุสสะโกเมโสทนยันโตสวิชุโกตถาโสปจุธาวันติ สังกูทโทอัศยังวัเสตตาะไปสัพพาวิยาญาวกิจธาจตุมาตโตมันตีสัทต,ตาสังเกเตวะเมรเตมาลเสนาอภิกันตาเตวิจานาพิกาโวเตจขบมังสุตสาานานตะวตะพุทธสาตนาวีตาวีตาราเคหิปกามุงเมสังโลหัมปิอิจายงสัพเพวิชิตาสังฆามาพยาติตาย,ยัสสิโนโมตันติสาปูเตหีสาวเกเต,ตสุนเนชเนสุตา,าติ บทสวดที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลาสุตตังอัสวนาจะพาละนางปฏิานาจะเสศวนาปูชาจะบุญญานางเอตามังพุทธตังปติรูปัทาาวาเสตจอบุเพกตาบุยาตาอัตาสัมมาปทิจีจะาเอตามังพุทธนางพาหูสัจจันติปันจัดวินโยจัดสุขีโตสุภัต,จ,ภตจัดจยาวาจะเอตามังพุทธนางมาตาปิตุภานะังปุตตาสังระโหอานาคุมา อนาคตลาจะกรรมันตายตั้มังกระตังธาตุนจะธรรมะจะยิทธการนจะปังหูนาวัจานิกามันีเอตั้มังกระตังอาลวิตอารติเวติปติปปาปามัชปานาจะสัญญะมุอปมาโทจะทรเมเมสปเอตัมังกระตังอาคารวานิวะโตจะสันรุธิจะกระจาริอาคาเลนะธรรมมาจารวัลังเอตัมังกระตังคันโตจัโซวัจตาสมานะทัศนังกาเลนะธรรมจากัจชายเอตัมังมุจจะนังตาโปจัพามัจเจริะ อริยตัตนาะตัตนังนิพพานะจติยาจตอิตามังคุตตังภูสัตตะโลกาทมทำอิตจิตจตังยสัสนากปฏิอโศกังวิราชังเขมังอิตามังคุตตังอิตานิสานิกตวานัสสะพมะปะลลัชิตาสะพัทโขจินสันติตันเตสามังกบุตตามันติบท,ตท 12. บทสวดที่สิบสองบทสวดรัตนะปริส ยังกินตีวิตังอิทวาคุลังวาสเกวายังรัตนังปณิตังนัโนสมาหะติทาคาเตนะอิธรรมบีพุเตรัตนังปณิตังนันโนเอเตนะสัจเจนะสวนเตนะโถข้ายังวิลาค a h ะมันรตีปณิตังยัสกัยยัสกัยมณีสมาอิโตนะเตนะสมานะสมันจิจิอิธรรมบีสมารัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวนในหุตุยามกุสะเสโสบริวันนยิงสุจิงสมาธิ่นานนันตอนบริการมาหูสมาธิ่นานใน เตนะสมนวิชตีทมบีธเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะตัวหนูเตยบุคะลาสทาตตังกาสตาลีเอตานิยุคานิหขนติเตทัศนียาสุขตัสสาวกไตรเตนิทินานิมหาบาลีทมบีธเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะตัวหนูตูเยสุปยุตตามาทสาหาเพนะนิกรรมโนโคตานามิตัปเตเตปฏิปตามันดังเลยค่ะคันธามุธานี่คูจริงจะมานาอีทำบีธเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะตัวหโู ถอนตุยขีนางบุรณะน,นาวางังอทิชั่มประวังวิตรัดแต่ติดตายแยติเกพอแต่มิงเตยพี่นาพิ่ชายวุ่ิทชันธาน,นิพันธีลายยะธายัมปัจเจยวอีธทมปีตะเกยรัตนังปีตังอิเตน,น,น,นัสตเจเนตวันติโหนตูบทสวดที่สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวัรณตตาวะเลจิตังเสยโยจายายอิตาลาปชาอัตตาทัานตัสสะปุตตสันนิจังสัญญาตั้ จารีโนในวเทวนาคพระโพนามาโลสหโพมุนาชิตตังอัปราชิตตังใจราตคารูปัสสะชันตุโนบทสดที่สิบสี่บทสวดเกศปุตตาสุภาติจามิทางเตนะพตาชานัตาสตาอรหันตาสัมาสัมุทเทนะเอถะตุมเหมาอนุสเวนะมาปลามะปลายะมาอิติกิรายะมาปิกะกะสัมุเทนะมาตักกะเหตุมา นายคะเหนะมาอากาละปะวิติวิวิตะเกนะมาทิจิยานากขันติยามาพัทธรูตังปะตายะมาสัมมโนโนคะรุยะทาตมเมเหอัตตา,านาวชาเนยยะตาอิเมธามาอคาุสลาอิเมธามาสาสานวัชาอิเมธามาวินยูคละ ปิตายเวธรรมมาสมันตาสมาธินะอติยะสุขายะสังวัตติอัฏฐตุเมเหปจาเตยะัายะถาตุเมเหอัตตนาอัตตานาวจาเตยะถาอิเมธรมมะขุสลอิเมธรมมะนาวจาอิเมธรมมะวิญุปะสันทายอิเมธรมมะสมมันตาสมาตินะอิจายะสุขยายะสังวัตต ال ิอัฏฐตุเมเหอุปปัตสัมปจาวิหะเตยะถาติ บทสวดที่ทิพาบทสวดอุปัฏฐิยสูอุปนีตัยติชีวะปัตตมายุงะลูปนิตตตาตาณาตาสันติตานาเอตังไมยังมรณะนเคกมโนบุญญาไกยราสุขาวนาณีอุปัฏฐยติชีวะปัตตมายังะลูปนิตตตานาตานาเอตังไมยังมรณะนเขกมโนโลคามิสังปัชฉาเหตันติเปโขโยธาไกยนะสังยาอวจายะอุตเชตตาตังตาตาเปตาตาทุขายะนติยังชีวะมโน ปะกาโลติบ <ider> <ind Aub urn> ุญยังธรมโมอเวลาคติธรรมเจริงธรรมโมสุจินโนสุขามะวะหาติเอตานิสังโสธรรมเมสุจินเนนาคุกติชาจติธรรมจเจริสัพพังขลานิจายะถาปัญญายะปสติอธิณิพนธตุเขตมะรโควสุติยาภิธังขลาภุขายะถาปัญญายะปัสติอทิณิพนธิตุเขตมะรโควิธุติยา บทสวดที่สิบหกบทสวดอปัจจนกถานาธา,าดกอปัจนานกัฐานะเมเกเทุติยงังหาหุตักทิกั 9. เอตัดถัดญเมทาวีตังขัดเถรยะอปนักการภาวงในต่นางยันติปัจจานิวันในอารามกุจจเจียนิมุสสะพยาตติจาริตังโกตานังเกเมนะเอตังสนามกตานในังสนามากัมาสะพ่อพุทธประมุจติยะจะทัำพุตันจะทำมุจจะตังกามัจจะสนักโตจะตรีเอญยัสติธรรมะปัญญาจ้าปัตติตุ้งทุกขะตะปุตตังทุกขะสัตติกะละมาหายะพระกลงทุกขุปตะมาขิมนังในตังโกตานามเกนังในจังสนามุตานังในตังตสนามากขมาสะพ่อพุทธมุจติ บทสวดที่17บทสวดพัทเทกนักคาถาอธิตานาวาคเมยะนับปะเกิงกังคานาะตั้งคนเไม่คนทำหนึ่งสิ่งผู้ไม่คนมัองสิ่งไม่มาถึงยะธาติามไปหินนั่นตาประมันจะคดากตังสิ่งในว่วงไปแล้วสิ่ง้นกำลังไปเล็นสิ่งยังไม่มาถึงกับยังไม่เพึงปัจจุบันนาจะโยธรรมันตัถตัวิฏฐะ่้ตัอาจารวิลาอาจารกุปังตังวิทามะ นุเขาลูให้เยกูว่าบุใครเห็นแจ้งเห็นแจ้งทําปัจจุบันไม่ง่นยงเงไม่ก่อน,อนแกในนั้นได้บุคคลนั้นเป็นเจ้าแมบบ่นั้นให้หนึงให้บุกโปรงเธออันเยว่ากิจจามาตามมึง อันเยมระนางสุเวพึงทำความเขียนเสร็จวันนี้แหละใครรักจะรู้บ้าในพรุ่งนี้นาฮีโนรักกตันตีนะมหาเสเนนามาจุนาพ่อความพัดเพียงับวนจะพรุ่งนี้เสียยาอะไรย่อมไม่มีแกเราเอวังวิหารมาตังปิงอหัวรัตตามาตันติต่างตังเวพัทย์ค่ตันโตติสัมโตจิกเตมุนิติพระปนี้ผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีโคติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกยดคันทั้งกลางวันนัานแะรว่าผู้มีราปีหนึ่งจะเรียนด้วยประการมิเแล บทที่18บทสวดพิชณะปัจเวีกน้าขะดาชลาธมุตเป็นชลาอนาเติตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะรุ่งคนความแก่ไม่ได้พิจาริธมุตพิจาติกนาตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นว่าจะรุ่งคนความเจ็บไขไม่ได้มรณะรรมุตมรณะนตีตาเรามีความตายเป็นเราจะรุ่ง้นความตายไม่ได้สเปมีปีนัมนาปีนานนาปุ๋ยนาพรมเราจะเว็นเป็นต่างตจะต้องพัดพาจากของรักของจะแบนใจเท่าไหร่รมกรรมโกยกรรมมาธเทโลกรรมโยนิกรรมพันทุกกรรมปฏิสารเรามีกรรมเป็นของตรงมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกร เป็นได้เกิดมีกานพุดติตันเข้มที่ว่าต่างแยกกรรมกิริทาศน์กิริยานวาปปการวัตสัธายานาปวิตามินาทงกรรมใดไม่เป็นบุญไม่เป็นบาปจะเป็นทายาทจะต้องแลกผลกันนั้นนะสืบังเอวังแหงที่อภิหังปัจจวบันี่ตอพังเราเท่าไหลายรูพิจารอย่างนี้ทุกคนทุกวันเลยบทที่สิบเก้าเทวตาอุยะชนะคาถาทุกขปตตาเจนีทุกควาปยาปาเจนีปยาสวกับปาเจนีโสงการหุ่นตุสภีปาริโงเอตตาตัณฑ์ เอตาวตาอเมริาสัมปตังบุญญาสัมปตังสัพเทวานุโมตันตุตัปตะิยาทาังธังตุตัสชยติลังรากตุตัปตะวานาปิกตาอุตุขจตุเทวตาคาัพเพพุตธปลาปตะปจิกานัญญาพลังอาหารตานันเจจิณานระกันธฐามิสปะโธ บทสวดที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิฐานะยาเทวตาสันติวิหารและปีทุเบคเลภคเลตะหิงทิงตาเทเนทะพะนตุที่ตาตทิงกะโลทวิลามันตะาเลจาราเนี่ยมัน้ำกาจพิการรัตระมกรมัตุปตะกามาเเตนิขตาอิตาลาปะมุตตุกกตาปนตุเตจาราปุติปิตาตะตเกจตาตาวปปฏิการนี้แอนิการทำอรังิกิจะตด้ไปถูกขสกนุตตงยังาตุเพียงถ้ทั้งธรรมธรรมราจบุคละทะโกบุคควาสยะอีตายะจามีและกุตุตา ปุณยนยศไมเรียกระเวสเตบทดที่ยี่สิบเอดบทสวดปัตตาปัตตาปัดติหนากันนะ ุญญานี้ทานนี้กระตัดสายญานันญานี้ก็ตัดไม่มีเขาทั้งหลายไม่มีจิทไม่มีประมาณตกเป็นส่วนผู้บุญที่ข้าจะได้ทำนบบัดนี้เตสัญจาภัยโนตัวสัปัตัตบตบารานาาแห่งแห่งบุญอื่นที่ข้าจะได้ทำแล้วเยปิยาคุณนวันตาจะไม่หาหน้าตาปิตาทิโยคืคอชนเราได้พิทักษ์ผู้มีุณมีบรรดาปิดาเขาจะเป็นต้นทีถาเมยใจาติทีถาว่าอันเยมยายาตะเวทีโนที่ข้าจะได้เห็นแม้ไม่ได้เห็นแท้และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางสัตว์ ตาตินลันติโลก,กัสหมิงเตกุมะจาตุโยนิกาแลเมียเจ้งอยู่ในโลกเกิดอยู่ในภูมิสามเกิดอยู่ในกำเนิดสี่ปเจกัตูโวกาลาสังสารตาพระว่าพระเรมมีขันหน้าแลขันหนึ่งแลขันทั้งสี่แลขันสี่ท่องเที่ยวอ,อยู่ในภพน้อยแลภพใหญ่ญาติเยปฏิทานนามมขอสัตว์เหล่านั้นทราบในการบุญของพระเจ้าแล้วอนุโมทันตุเต,ตยังขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถรเยปยิ จิอังมัประชานันติก็สัตว์เราได้ย่อมไม่ทราบในการตบุญของพระเจ้านี้เทวันเดทางนิเวทยุงขอเทพตท่าจงแก่แก่สัตว์เหล่านั้นเถิดบุญไม่ยังทิ่นานิบุญญาณิอโมทนาเหตุตนาเพราะเหตุคือนโมทนาบุญเท่าไหร่สัตเจ้าให้แล้วสเพตตาตาหดตุงขอตทั้งปวงจึงอย่างมิเวนเอาเวลาสุขาิโนก็เป็นตุกเสมอเถิดเขนัปประธานจะตับโปตุ แลจนถึงทางอันกเ,เกษมเธอเตสะสารนี้จะตั้งสุภาขอควารรมหวังอันดีของศาสตร์เราณจงสำเร็จเธอ้ดยอนุภาพแห่งสัจจนิพพานาพน้ำฟ้มแห่งความเพียรนะส่งในการเจระระลายาิตสัญญาบวชสวสดประทุนประเริณีละมน์ต่างๆ ขอความสุขสว <tem> ัส <welche> ด <ăn? S 1> ีจงเกิดแก่ก็ได้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอเพื่อเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอโทเทพเทวดาถ่ายปรดน้ำมนต์ในการสร้างยัยมนและธรรมะเหล่านี้เมื่อลมนต์ธนาปรดอำนวยพรในแก่พระเจ้าและวัตถุมงคลพระจิงพระฤทธิ์นโรจน์วันนี้สมเด็จพระญาณสังวรมณฑลบนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายสามเพิ่งสร้างขึ้นตั้งมาและจะสร้างขึ้นในอนาคตขอจงเ็จด้วยนคภาพแห่งพระประลิทและค่ะมงคลในพระคตต่างๆขอจงสำเร็จทุกประการด้วยเทอญ